สวัสดีจ้า ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น ATTACK on TITAN นะครับ ผมจะมาดาวน์โหลดสอนดาวน์โหลดลงคอม นะฮะ โดย เอ๊ะ โดยพี่อะไรไป ใช้นี่ยากอ่านไม่ออกนะฮะ เริ่มแรกคุณก็เข้า Google มาเลย นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ ATTACK on TITAN ทรี ดี Download มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยเข้ามาดูแล้ว นี่มันจะมีดาวน์โหลดสองอันนี้ อันนี้ของผมดาวน์โหลดไม่ได้ ผมก็เลยดาวน์โหลดอันนี้แทน นะครับ พอดาวน์โหลดได้เสร็จแล้วมันก็จะ เป็นแบบ เออ เดี๋ยวขอไปดูในโฟลเดอร์แป๊บ จะเค ยึดแหม ไหนว่า อ๋อ นี่ไง นะครับ มันจะย้ายไปใส่หน้าไหนก็เชิญ นะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เชิญ แป๊บ คุณยังไม่คุณยังไม่ได้ลองเล่นเลย คลิกแป๊บ นี่ไง แฮ่ๆมันก็ล็อกอินได้ สำหรับไอ้คนที่เน็ตกากนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ เว็บใต้ description นะฮะ นี่อันนี้ก็อย่าไปเสือก อย่าไปสนใจเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ ช่วงนี้เน็ตกากว่ะ เออ นะ เราก็มาลองเล่นสักแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงเปลี่ยนภาษา นี่ ไอ้ย่า มันก็ไม่ต้องรอดาวน์โหลด Unity นะครับ แล้วก็ต้องมา นี่ตัวละครเหมือน อ้าว มันต้องให้สร้างตัวละครใหม่ด้วย หาตาแป๊บ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน จะเจ็ดนี่รอ โอ้ยเสียงดังโอ้ยน้องกู กรึบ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  อะยัง สามเจ็ด สาม ร้อยหกสาม ร้อยหกสี่มั้งจำไม่ได้
สามเจ็ดร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสี่หรือสามนี่แหละ
หกสี่เนาะ
ครับอ่า อ่า นี่วะ